สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็มา แชร์นะครับสาระความรู้เรื่องใบกะเพรานะครับหรือต้นกะเพรานะครับสำหรับต้นกะเพรานะครับ มันมีหลายหัวข้อนะครับที่น่าสนใจในคลิปวิดีโอนี้หนึ่งเลยนะครับต้นกะเพราถ้าอยากให้อยู่ได้นานนะครับก็คือ เราต้องเด็ด พวก เด็ดพวกดอกพวกอะไรนะครับที่จะออกมานะครับก็คือเด็ดออกเลย เพื่อนะครับเพื่อเป็นการเลี้ยง ลำต้นนะครับและใบให้ออกแตกยอดอยู่เสมอเหมือนกับการแต่งสาวถ้าเกิดว่าเราไม่เด็ดยอดออกนะครับคือจะเกิดอะไรขึ้นคือพืชทุกเกือบทุกชนิดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขามี ยอดมีดอกออกนะครับก็คือเขาจะมีเมล็ดพันธุ์ออกเป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆอย่างเงี้ยเป็นพวกเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ย คือเขาจะตายคือเขาคือพืชล้มลุก พืชล้มลุกเวลาออกดอกออกอะไรตัวเนี้ยนะครับเสร็จปุ๊บอีกไม่นานก็จะตายแล้วก็ เขาก็จะร่วงลงดินแล้วก็เกิดใหม่นี่คือกลไกของธรรมชาตินะครับในตัวนี้ เป็นตระกูลเกี่ยวกับพืชล้มลุกเกือบทุกชนิดเลยนะครับ แต่ก็จะไม่เหมือนกับพวกแตงโมพวกอะไรนะครับเป็นพืชยืนต้นนะครับไม่ใช่พืชไอขอหญ้านะครับเป็นพืชยืนต้น ส่วนนะครับกะเพรานะครับถ้าจะกินให้อร่อยนะครับบางคนก็จะกินกะเพราออกมาใหม่ๆเพราะต้นแรกๆเลยกะเพราจะดอกใหญ่มากจะอร่อยแต่ถ้าเกิดว่า คนที่เอาไปผัดพริกหรือเอาไปทำกับข้าว ที่เป็นอาหารป่า อายุต้องได้นะครับอายุยิ่งต้นใหญ่ ยิ่งต้นใหญ่ แล้วเป็นดอกเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นใบเล็กๆอย่างเงี้ย คือจะยิ่งอร่อยตัวนี้แค่อยู่ประมาณแค่ปีกว่าๆนะครับ ก็จะยังไม่ ยังไม่ถือว่าได้แต่ถ้าอร่อยจริงๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก สามปีจะอร่อยมากแล้วที่ลำต้นเป็นกะเพราแดงแบบนี้นะครับยิ่งอร่อยเลยยิ่งหอม สำหรับคนชอบผัดกะเพราแต่ตัวนี้ยังไม่ถึงนะครับยังเล็กอยู่ เน้นผมว่าเก็บไว้นะครับไว้เลี้ยงต้น ให้มีลักษณะที่เป็นลำต้นใหญ่ๆอายุได้ประมาณสักสามปีแล้วก็เอามาผัดเอามาพวกเนี้ยก็คือจะดับกลิ่นคาวได้ดีเลยใส่น้อยก็มี มีรสชาติที่ฉุนมีรสชาติที่เข้มข้น ในตัวนี้นอกจากตัวนี้นะครับที่เอาไปทำกับข้าวได้แล้วก็ยังเป็นยาด้วยนะครับในตัวนี้ก็คือว่า ทุกวันนี้ก็จะเป็นยาเกี่ยวกับพวก โควิดพวกอะไรข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูต่างๆนะครับในตัวนี้ก็จะช่วยได้เป็นพวกเครื่องแกงพวกอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนไม่ค่อยรู้นะครับก็คือ ลักษณะของลำลำต้นของเขานะครับ ถ้าเลี้ยงไว้ต้นใหญ่ๆพอนะครับ ต้นใหญ่ๆนี่อาจจะอยู่ที่ประมาณสักห้าปีเลย ดูแลรักษาดีๆอยู่ประมาณสักห้าปีเลย เขาจะเอาไปทำเป็นสาก สากเอาไว้พวกเอาไว้ตำพวกพริกทำ ตำเครื่องแกงตำอะไรพวกนี้นะครับ เขาว่าจะมีลักษณะที่หอม ก็คือเขาจะเก็บไว้ทำนะครับ แต่ก็น้อยคนนะครับที่จะเอามาทำส่วนมากจะเป็นพวกชาวกะเหรี่ยงที่เอามาทำพอดีไปเปิดดูพวกสารคดีพวกอะไรก็พอดีเห็นว่าเขาเอาพวกสากนะครับ เอาสากมาทำเกี่ยวกับพวกเอาไว้ตำไว้อะไรนะครับ เป็นสากเกี่ยวกับพวกต้นกะเพราหรือไม่ก็ต้นพวก ต้นไม้ในตระกูลต่างๆ ที่มีลักษณะที่หอมนะครับ แต่ก็เลี้ยงต้นไว้บางคนเลี้ยงไว้ถึงเป็นสิบปีเลยนะครับ เอามาทำเขาคือเขาจะห่วงมาก แต่ผมก็ไม่เคยรับประทานนะครับ เห็นเขาว่ามันจะมีเอกลักษณ์เวลาตำพริกตำกับข้าวตำอะไรจะมีลักษณะที่หอมกว่าและอร่อยกว่า นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ ผมก็เอามา รีวิวแนะนำให้ดู เพราะว่าผมก็ไม่เคยรับประทาน เผื่อท่านใดที่มีอยู่แล้วนะครับ ต้นใหญ่ๆก็ลองเอามาทำเป็น สากกระเบือนะครับเอาลองไว้ตำทำกับข้าวดูนะครับ แล้วก็มาบอกด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนหน้านี้ฤดูกาลนี้ก็จะ พวกแมงวันทองก็จะเยอะนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ แมงวันแมงวันทองเนี่ยที่มันเยอะๆเนี่ย เราไม่ควรจะปลูกไว้กับ ใกล้ต้นพวกต้นมะม่วงหรือต้น ต้นไม้ยืนต้นต่างๆ เพราะว่า มันเป็นการล่อนี่ผมก็เด็ดใบไอเด็ดยอดเขาออกนะครับ พวกยอดพวกอะไรพวกเนี้ย เด็ดออก เพื่อไม่ให้เขาแพร่พันธุ์ออกลูกออกอะไรนะครับ ไม่ให้แก่ก็จะเป็นสาวอยู่เรื่อยๆขนาดเด็ดออกเนี่ยก็เริ่มมาตอมแล้ว ถ้าไปใกล้เกี่ยวกับพวกพริกกะเพราปลูกด้วยกันเนี่ย ก็คือพวกแมงวันทองก็จะเป็น ไปเจาะพริกอ่อนนะครับ พวก มันก็จะเป็นเหมือนกับพวกแอนแทรคโนสพวกอะไรพวกเนี้ยทำให้ต้นพริกต้นอะไรของเราเวลาใกล้ๆจะสุกมาเน่าก่อน ในตัวนี้ก็ระวังด้วยนะครับสำหรับการปลูกกะเพราผมแนะนำนะครับ ให้ไปปลูกที่ห่างๆไกลๆหน่อย เกี่ยวกับพวกพืชผักชนิดอื่นๆ ที่เป็น มีการรบกวนต่อกันนะครับ ก็ไม่ควรที่จะปลูกใกล้ควรที่จะไปปลูกไกลๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ มาแต่งต้นกะเพราแต่งอะไรแล้วก็ลองมารวบรวมความรู้เท่าที่มีนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ